สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับผมเองบาวาที่กะพาพี่พาน้อง FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮากะมาอยู่คอกห้อยวิครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมห้อยวิว่ามีคู่แม่ลูกหลากหลายคู่ ไผมักแม่ลูกตัวเมียงามๆครับพี่น้องนะครับ แต่ผมนับลูกตัวเมียมื้อนี้ก็มีอยู่ประมาณ 4 ถึง 5 คู่ครับพี่น้อง หรือมักแม่ท้องไซส์ใหญ่ๆบิ๊กๆครับพี่น้อง 150 บวก แดงโบดแดงใหม่พร้อมครับพี่น้องนะครับ
8 เดือนกว่าแล้วครับ
พี่น้อง 8 เดือนกว่าๆนะครับ เอานะครับ หรือมักแม่สาวลูก KF31 มื้อนี้ก็มีหลากหลายนะครับผมให้เลือกนะครับ ไซส์แล้วแต่พี่น้องมักไซส์ใดนะครับ เดี๋ยวทักทายห้อยวีเพิ่นจักหน่อยครับผม สวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับผม
เอา EP นี้มีแต่เด็ดๆเนาะห้อยวีเนาะ
สวัสดี FC ที่ให้การสนับสนุนครับผม เอาเลยครับ มันฮ้อนแดด
<laughs> เอาเบิ่งคู่แรกก่อนเลยเนาะ
ครับผม
เอา อันนี้เป็นแม่ลูกปะครับ
บ่ได้เป็นแม่ลูกเด้ครับ แต่ว่าก็สิขายใส่กันเลยครับผม
เอานะครับ ไผมักแบบยกคู่ไปเลยก็ได้
ครับ ยกคู่ไปเลย
หรือมักแยกไปก็ได้เนาะ
ครับผม เพราะว่าตัวแม่ท้อง 6 เดือนแล้วครับผม KF31
เอาแม่นั่นท้อง 6 เดือน KF31 เนาะ
ครับผม ตัวนี้ลูกสาวน้อยกับ KF31 ครับผม
KF31 แต่บ่แม่นแม่ลูกเด้อพี่น้อง
บ่เป็นแม่ลูกครับผม แต่ว่าขายใส่กันไปเลยครับ งัวบ้านเดียวกันครับ คอกเดียวกัน
เป็นงัวคอกเดียวกัน
ครับผม
นะครับ
ย่านตัวนี้น้อยห้อง
จักเดือนแล้วครับ สาวน้อยลูก
สาวน้อยก็สิประมาณ 7 เดือน 8 เดือนได้ครับผม
7 ถึง 8 เดือนพี่น้อง เป็นงัวที่เหลี่ยมโตดีเด้อพี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตดีนะครับ ยืนงามนะครับ ผมว่าสูง ผมว่าแตะ 130 เนาะ
ครับผม เบียด 130 ครับผม
เอาเบิ่งไทย
ตัวดี เหลี่ยมตัวดีครับผม
ดีครับพี่น้อง เหลี่ยมดี เอาจักเดือนครับอายุเพิ่น
ประมาณ 7 ถึง 8 เดือนครับผม
7 ถึง 8 เดือนอายุนะครับผม เอานะครับ
ลูกสาว KF31 ครับผม มีใบมีหลอด
สาว ครบครับ KF31 ใบหลอดครบนะครับ ยังเฮ็ดเขาได้เด้อครับพี่น้อง
เฮ็ดได้ครับ เฮ็ดได้
เบิ่งครับ เนื้อหนังดีครับ ต่างข้อหนาครับพี่น้อง เบิ่งอกใหญ่ไหล่กว้าง ไผหาแม่บอกแม่พันธุ์ ยังเฮ็ดเขาได้ครับพี่น้อง เอาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาแต่ต้นคลิปเลย งามๆจังซี่นะครับผม
ขายยกคู่เลยครับ
เอาสิบอกเรื่องราคาคู่กันนะ
ครับผม เอา
เอาบอกราคาคู่ เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดตัวแม่นี่ก่อนนะครับ
ครับผม
แม่นี่ท้อง 6 เดือน
ท้อง 6 เดือน ลูกที่ KF31 ครับผม ลูกที่ 2 ครับผม
ลูกสองค่าท้อง 150 เท่าไหร่ครับส่วนสูง
ประมาณ 155 ได้ครับ
155 ได้ครับพี่น้องนะครับ ประมาณ 155 ได้ หนา
แล้วหนาลึกครับผม
ครับพี่น้อง เบิ่งครับ เหลี่ยมดี หนาลึกเหลี่ยมดี เปิดไว้แล้วนะครับคู่นี้
คู่นี้เปิดไว้ 93,000 บาทครับผม
90,000 กับอีก 3,000 บาทเด้อครับพี่น้อง 93,000 บาท ซื้อสองได้สาม ลูกสาว KF31
ในท้อง ในท้อง KF31 ครับผม
กับ KF31 เนาะ
ครับผม
ในท้องกับ KF31
งัวคอกเดียวกันครับ
บ่แม่นแม่ลูกแต่คอกเดียวกันยกคู่
ครับผม
ไผอยากแยกโทรมาหลังไมค์เลยเนาะ
ได้ครับผม
อยากแยกครับผม โทรมาพูดมาคุยนำห้อยวีได้เลย
โทรมาครับผม
เบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
083 830 8046 ครับ
ครับผม เอาแอดไลน์เลยครับ
ไลน์กับ 064 659 2486 ครับ
มาเบิ่งตัวจริงได้บ้านใดก็ครับ
บ้านหนองอีกุ้ม ตำบลโคกสมบูรณ์ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผม เอามาเอายกคู่ไปครับพี่น้อง ลูก KF31 แม่นี่กระท้อง KF31 ประกันท้อง 6 เดือน
ครับผม
เอา 90,000
ครับผม
เท่าไหร่ก็ครับผม
93,000 บาทครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
ตำหนิมีหม่องไหนบ่ครับ
ตำหนิบ่มีครับผม รับประกันตำหนิครับ
รับประกันไม่มีตำหนินะครับผม เอาสำหรับ
ประกันตำหนิสากลก็ 1 เดือนครับผม
เอาต่อไป
เอาแม่นี่แหละครับ แม่ท้อง 8 เดือนแล้วครับ 8 เดือนกว่า
ตัวนี้ท้อง 8 เดือน ลูกที่ใดคาท้องครับ
ลูกที่สองครับผม
ลูกสองคาท้องครับพี่น้อง
ท้องครับ 8 เดือน ออกฟอร์ดครับผม
ครับ ลูกพ่อใดครับในท้อง
ออกฟอร์ดครับผม ผสมออกฟอร์ดนะครับ มีใบมีหลอดครับ
โรโจ 604
ครับผม มีใบมีหลอดครบครับ
มีใบมีหลอดครบ
8 เดือนกว่าแล้วครับผม นมลงแล้ว
8 เดือน อีกเดือนเดียวคลอดครับพี่น้อง ขอใส่ปีใหม่แน่นอนเนาะ ห้อยวีเนาะ
ได้กินปีใหม่นี่ละ
นี่ครับ ใส่ปีใหม่เลยพี่น้อง หลายไปได้ครับ เปิดไว้บัดนี้
53,000 บาทครับผม
53,000 พี่น้อง ฟังบ่ผิดนะพี่น้อง
เอาเลยครับ
53,000 บาท
แม่สูง 155 บวกพู้นละครับ หนาลึก
นี่ครับ ท้อง 8 เดือนนะพี่น้อง ย้ำอีกรอบ
นมลงแล้วครับ นมลงแล้ว เบิ่งนมได้เลย
ออกฟอร์ดโรโจ 604 ครับพี่น้อง
หนาลึกอ่างครับผม
อ่างหนาลึกดี โอ้ งามครับพี่น้อง แม่นี่คือสิให้ลูกดีคักอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เบิ่งเหลี่ยม เบิ่งเม็ดสีนะพี่น้อง
เพิ่นให้ลูกผู้ออกไป ลูกผู้ก็ขายได้ 20,000 กว่าบาทอยู่ครับ
เอานะครับ 50,000 กับอีก
3,000 บาทครับผม
3,000 บาท ราคาฮ้องต่อรองได้
ต่อรองได้ครับผม
ทั่วภาคอีสานเด้อครับพี่น้อง
ภาค เอา ภาคอื่นก็มีราคาคุยกันได้ครับผม ตัวไทยเอา
ตัวไหนต่อไปครับผม
เอาแม่ลูกนี่เลยครับแม่ลูกแดงเลยครับ
เอาแม่ลูก นี่ครับพี่น้อง
ลูกสาว เดี๋ยวมาเบิ่ง KF31 4 เดือนครับผม
แม่ลูกครับ ลูกสาวเป็นลูก KF31 ได้ 4 เดือน ลูกแรกคือลูกสองห้อยวีนี่
ลูกแรกครับผม แม่ท้องว่างครับ
ลูกแรกแม่ท้องว่างครับพี่น้อง นี่ครับ แม่สูงร้อย
เอาเป็น 147 นี่ละ
147 เนาะลูกเฮ็ดเขาไหมครับ
เอา 147 พ่อ ลูกบ่ได้เฮ็ดเขาครับผม
บ่ได้เฮ็ดเขา โล้นธรรมชาติเนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง ลูกสาวใบหลอดครบเด้อครับ คู่นี้แม่สูงใหญ่นะครับ โบดเต็มใบเลยพี่น้อง เอาสวยนะครับ คู่นี้เชื่องๆ เลยเนาะห้อยวีเนาะ
ครับผม
ตำหนิไม่มี
ไม่มีตำหนิครับผม
คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
61,000 บาทครับผม
61,000 บาทนะครับ ได้ลูกตัวเมียพร้อมพี่น้อง ย้ำอีกรอบนึงนะครับ ได้ลูกตัวเมียสวยๆ ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ เนื้อหนังแข้งขาคิงดีนะครับ ตำหนิบ่มี
แม่ก็สดลูกสวยครับ
แม่สดลูกสวยครับพี่น้อง คู่นี้
1,000 บาทครับ
61,000 บาทครับพี่น้อง มักคู่แรก คู่แรกก็เด็ดนะครับ แม่ท้อง ก็คู่นี้ก็แม่ก็ได้ใกล้พอผสมแล้ว ผมเบิ่งแล้วนะครับ ต่อไป
เอานี่แหละครับ
ลำดับที่สี่
ครับผม
ลำดับที่สี่กับแม่ลูกคือกัน แม่ออกสีเม็ดข้าวเปลือก แต่ว่าโบดครับพี่น้อง กับลูกสาว สีแดงเข้มๆ พี่น้อง บ่แดงแต่แข้วครับสาวน้อยตัวนี้
ลูกสาว VL โลโจ 4 เดือนกว่าครับ
VL โลโจ 4 เดือนกว่าๆ นะครับ กับแม่ 150 ครับ ส่วนสูง
150 บวกได้ครับผม
ลูกก็อยู่ราวๆ จักเดือนกว่าครับลูก
ประมาณ 4 เดือนกว่าครับผม
4 เดือนกว่าๆ นะครับ แม่ก็โครงสร้างสูงใหญ่ ผมว่าแม่มี 150 บวกแน่นอนล่ะครับพี่น้อง หลายปานใดครับ ลำดับที่ 4 เปิดไว้
เปิดไว้ที่ 57,000 บาทครับผม
57,000 ครับ คู่นั่น 60 เท่าไหร่ก็ครับ
ตัวนี้ 61 ครับผม
61 นั่นนะครับ อันนี้ 50
57 ครับผม
57 ครับพี่น้อง คันพี่น้องเอาคู่นี้ก็เป็นราคาพิเศษได้เด้อครับพี่น้อง ครับผม ห้อยวิวัฒน์ได้ลูกตัวเมียสองโตเลยพี่น้อง คุ้มแน่นอนนะครับ แม่บ่ได้ทับจักคู่เนาะ
ยังครับผม ท้องว่างครับผม
นะครับ เอา
เอาลูกผู้ครับผม
ไผ
แม่ใหญ่ลูกผู้ครับผม
แม่ใหญ่เบิ่งครับพี่น้อง ยืนยกเลย โอ้ งามครับพี่น้อง งัวแม่นี่ใหญ่เด้อครับ ใหญ่ยาวปานรถไฟ ผมเว้าได้เลยครับพี่น้อง ใหญ่ยาวปานรถไฟ
ลูกสาวกับลูกสาว KF โอ้ ลูกชายครับ ลูกชาย KF68 ครับ เลี้ยงตัวดีครับ ลูกชาย
KF68 พี่น้อง
ครับผม
เลี้ยงตัวลูกชายเพิ่น
ชายเลี้ยงตัวดีครับ
ลูก 68 ด้วยครับพี่น้องนี่นะครับ
ครับ ลูก KF68 ครับผม
เดี๋ยวจักเดือนแล้วครับนี่
สิบ่ได้เดือนกว่าๆ บ่ครับ
อ๋อ เดือนกว่าๆ พี่น้อง เลี้ยงตัวดี แม่มี 150 ฮอด 155 แน่นอนพี่น้อง 150 ถึง 155 เบิ่งเลี้ยงตัวลูกชายเพิ่น
น่าจะเป็น 155 บวก
ลูกที่เท่าไหร่ครับนี่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกครับผม ลูกแรกนะครับ ลำดับที่ 5 เปิดไว้หลายปานใดครับผม
เปิดไว้ที่ 63,000 บาทครับผม
63,000 บาทครับ หนุ่มน้อยตัวนี้ลูก 68 พี่น้อง หลังแตกหน้าหญ้าพี่น้องเบิ่งเนี่ยนะครับ ปลายไข่ดำครับพี่น้อง
เบิ่งท้ายแม่เพิ่นครับ ท้ายแม่เพิ่นสุดยอด
โอ้ ท้องหนาไปใส่แยกเพศครับพี่น้อง ไปใส่แยกเพศ เอาตัวเมียครับพี่น้อง แม่สดอีหลีนะครับผม แม่สดงามนะครับ
155 ขึ้นแล้วครับ 155 บวกครับแม่เพิ่น นี่ครับ ท้ายไง
ลูกก็ดีครับพี่น้อง มาเบิ่งลูกเพิ่น
ลูกก็เลี้ยมดีครับผม
เอา 60 เท่าไหร่ก็ครับ
63 ครับผม
63 ต่อรองได้น้องห้อย
ต่อรองได้ครับผม เบิ่งท้ายแม่เพิ่นบักคัก
เบิ่งครับ
ท้ายโพดแล้ว
โอ้ พี่น้องงัวแม่ ท้ายดี ให้ลูกใหญ่ครับ
ท้ายสุดยอดแล้ว
ลูกเขาก็กินนมแล้วพอดีพี่น้องนะครับออกจากแม่ไปแล้ว
ครับผม
เฟรมใหญ่งาม เอา ราคานี่ยังต่อกันได้อีก
ต่อรองได้ครับผม
แม่ลูกผู้ เอาลูกใหญ่เป็นบ่าว คันพี่น้องบ่อยากเอาไว้ก็ถอนทุนคืนมาได้อย่างน้อยๆ ก็ 20,000 ล่ะพี่น้อง แม่ก็ติดท้องอีก แม่นี่คันติดท้องนี่ คันพี่น้องกั้นใจใส่แยกเพศจักหน่อย 75 เปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับพี่น้อง นะครับผม
เพราะว่าเป็นลูกผู้แล้วต่อไปก็อานามีสิทธิ์สิเป็นลูกแม่สูงครับ
เอานะครับ ก็ไปลุ้นเอาเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาท้องหนาเนี่ยผมว่าคันไผหาแม่บล็อกเกรด A ในเกรดของลูกผสม ผมว่าเฟรม 150 บวกถึง 155 นี่ถือว่าเด็ด เรื่องเม็ดสีเราเก็บดีนะครับ แล้วก็ลักษณะการส่งลูกนะครับ ลักษณะการส่งลูก
ลูกก็เลี้ยงตัวดีครับผม
เลี้ยมดีนะครับ
ลูกชายหลังแตกมาเนี่ย
นี่
ดากไงลูกชายก็ได้
เบิ่งเหลี่ยมลูกชายเพิ่นครับพี่น้อง ลักษณะการส่งลูกเหลี่ยมโตดีนะครับ คู่นี้ โอ้ งามงาม นี่ครับ แม่ลูกครับ สวยๆ มักสนใจกะทักทายห้อยวิมาได้ มาชมตัวจริงก่อนก็ได้ครับพี่น้อง ถืกใจก็จั่งว่ากัน เอาคู่ต่อไป
ลำดับที่ 6 ครับ
แม่สาวบ่ครับ คือแม่ลูก
แม่ลูกครับผม
แม่ลูก ลูกสาวกับประมาณ
แม่ก็ผสมได้ 2 เดือนกว่าแล้วครับผม บ่ได้ตรวจท้องไว้
ลูกกับประมาณ 8 เดือนเนาะ
ครับผม
8 เดือน
ลูก CY096 ครับผม
ลูกสาว CY096 อายุ 8 เดือน เป็นลูกตัวที่ 2 เนาะ
ครับผม
เอาแม่กับผสมพ่อได้เลยครับ
แม่ผสมได้ แม่ผสม KF31 ไว้ 2 เดือนกว่าแล้วครับ
แม่ผสม KF31 เนาะ
ครับผม
ได้ 2 เดือนกว่าๆ แล้ว
ครับผม ยังบ่ตรวจท้องครับ
นะครับ ซื้อ 2 เอาไปลุ้น 3 คันแม่ท้องอีกก็เป็นท้องที่ 3
ครับผม
ลูกสาว CY096 มีใบมีหลอดเนาะ
มีใบมีหลอดครบหมดครับผม ทั้งแม่
เอาแม่กับประมาณ 147 148 ขึ้นพี่น้อง
ลูกสาวก็สิ 130 บวกอยู่
เอานะครับ ลูกก็ 130 ขึ้นแล้วพี่น้อง ตำหนิมีหม่องไหนเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม รับประกันตำหนิครับผม
เอาหลายปานใดครับ คู่นี้เปิดไว้
67,000 บาทครับ
67,000 ได้ลูกตัวเมียทับแม่ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมครับพี่น้อง เอาแม่ก็เป็นงัวทรงโคนเขาเป็นไงครับพี่น้อง พี่น้องว่าคือเขาใหญ่แท้นะครับ อาจจะเป็นกรรมพันธุ์ของเพิ่น แต่จริงๆ อ่ะลูกแค่ลูกตัวที่ 2 เองครับพี่น้อง ลูกที่ 2 นะครับ บ้านเฮาก็ทรงเขาใหญ่จังซี่ หลายคนก็ย้านว่ามันเป็นงัวเฒ่าบ่ บ่แม่นครับพี่น้อง ยังสดดี หนังดีอยู่ครับพี่น้อง
ยังวันลงเลยครับ
เอานะครับ นี่ก็สนใจก็ทักทายมาได้ ลูกใส่ขุมสวยๆ ให้แล้ว 60,000 กับอีก
7,000 บาทครับ
7,000 บาทนะครับผม เอาต่อไป
ไปสาวครับผม
มาหาแม่สาว ใผอยากได้แม่สาวแบบเอาหลายๆ ตัวนะครับมื้อนี้มีแม่สาวหลายตัวให้ชมครับพี่น้อง
สีดีครับสีดีครับ
อันนี้ลูกสาว
ลูกสาวพริกแดงครับผม
พริกแดงเนาะ
ครับผม
จักเดือนแล้วครับ อายุเพิ่น
ประมาณ 8-9 เดือนได้ครับ
8 ถึง 9 เดือนเนาะ
ครับผม
ส่วนสูงมี 130 ขึ้นแล้วพี่น้อง
สีดีครับผม
สีดี
สีเก็บคักละ
โอ้พี่น้อง แดงจนแสบแป๊บเลยครับพี่น้อง นี่ครับ
เมืองโดนบ่ได้เสียสายตา
นี่ครับ นอนเฟี้ยงมาเลยเด้อพี่น้อง แดงไปนี่นะครับ เดี๋ยวไหม้เฟี้ยงเพิ่นนะครับผม เอาอันนี้เราว่าในคอกนี่ต้องขนเฟี้ยงออกนะครับผม แดงคักอีหลีนะครับผม แดงใหม่ๆ เลยล่ะ ตัวนี้ไผมักแม่สาว สีเจ็บๆ แบบนี้ หลายปานใดครับผม
33,000 บาทครับผม
33,000 บาท ลำดับที่ 7 เนาะ
ครับผม ลำดับที่ 7 ครับผม
33,000 บาท งัวสาวลูกพริกแดง SK581 ครับพี่น้อง บ่ทันได้ตีเอฟนะครับ โครงสร้างดี สีดี ใครสนใจก็มาเอาไปเลี้ยงเอานะครับ ตัวนี้ลูกสาว
สาวน้อยครับผม ลูกสาวสติงเล่ครับ
สติงเล่ 201 อายุเท่ากันปะ
บ่ ไอ้ตัวนี้สิประมาณ 8 เดือนครับผม
ตัวนี้ประมาณ 8 เดือน
ครับผม
ก็แตะ 130 แล้วครับ ส่วนสูงบ่ฮอดก็ยังน้อยอยู่นะครับผม หลายปานใดครับ เปิดไว้
28,000 ครับผม
28,000 บาท ตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ
บ่มีตำหนิครับผม
ไม่มีตำหนินะครับ สองสาวเบิ่งเทียบกัน เม็ดสีเจ็บเลยครับพี่น้อง ยกคู่ไปก็ได้ เอาไปเลี้ยงสองตัว อย่าเอาไปตัวเดียวพี่น้อง เหงาเด้อครับพี่น้อง เอาไปตัวเดียวนะครับ ไผอยากนะครับ เริ่มตั้งคอกใหม่ เอางัวสาวไปเลี้ยงครับพี่น้อง งัวสาวไปเลี้ยง ราคาบ่แพง ค่าสองกว่าๆ สามกว่าๆ นะครับ เอาตัวต่อไป
เอางัวเอฟครับผม
ตัวนี้ F3 เนาะ
F2 ครับผม
อ๋อ F2
ครับผม แม่ F1 ครับ
แม่ F1 ลูก F2 คู่นี้ครับ ลูกสาว 68 เนาะ
ครับผม ลูกสาว KF68 ครับ
ลูกสาว KF68 ครับ
มีใบเพชรเรียบร้อยแล้วครับผม บ่ได้เอามาซื่อ มัน
เอาใบเพชรหลายตัว ดีกรีมีครบเนาะ
ครับผม ใบเพชรมีครบทั้งแม่ทั้งลูกครับ
แม่นะครับผม แม่ทับไปครับ
ยังครับ แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่าง อันนี้ลูกสาวเป็น F2 ลูกสาวกาเล KF68 แม่ก็ออกสีบ้านเฮาเอิ้น
สีนวล
นวลนวลครับพี่น้องสีนวล
ครับผม
หัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูก เฮ็ดเขาเรียบร้อย ลูก 68 ครับพี่น้อง เบิ่งเหลี่ยมโตดี แม่สูง 150 บวกนะครับผม 150 บวก ลูกแรกเนาะ
ครับผม
150 บวก ลูกแรก เหลี่ยมดีนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูก ตำหนิบ่มีหยังหม่องนะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม มีแต่สีเพิ่นอยากออกนวลนะครับ
แม่ F1 ลูก F2 ใบเพชรดีกรีครบนะครับ ไผเฮ็ดงัว F อยู่ อยาก
KF68 ครับ
เอาไปต่อยอดลูก 68 สวยๆ นี่ครับ กำลังกินนมแม่อยู่ หลายปานใดครับคู่นี้เปิดไว้
ที่ 59,000 บาทครับ
59,000 เองครับพี่น้อง ฟังบ่ผิดนะครับ
พร้อมใบเพชรครับผม
59,000 นะครับ
แม่ F1 ลูก F2
แต่ขายลูกสาวตอนหย่านมนะครับ ตอนหย่านมเป็นสาวนี่ก็เกือบได้ทุนคืนแล้วล่ะพี่น้อง ไหนจะแม่ไปจับสัตว์ผสมแม่ท้องอีกนะครับ เอาไปแยกขายแม่ลูกเฮ็ดแม่ให้ท้องก็ยังได้กำไรอยู่ครับพี่น้อง ลักษณะการเลี้ยงงัวที่จะสร้างมูลค่ากำไรได้ 59,000 เนาะห้อยวิเนาะ
ครับผม 59,000 ผม
เอา สนใจ
ฟังบ่ผิดครับ
ทักทายมาได้ ลำดับที่เท่าไหร่ครับผม
ก็บ่เอาลำดับก็ได้ครับผม เอาแค่บอกว่างัว F ก็ได้ครับผม
เอางัว F คู่แม่ลูกเนาะ
มันนะครับ สิสลับครับผม
ห้อยวิว่าลดได้อีกหลายเด้อพี่น้อง
ลดได้ครับผม
นะครับ เพิ่นว่าคันมักอีหลีนี่ครับ 59 ฮ้องไว้นี่นะครับผม
คุยได้ครับ คุยได้
คุยกันได้ครับพี่น้อง เอา อันนี้แม่แยกลูกเนาะ
แม่แยกลูกครับผม แม่หัวโล้น
แม่หัวโล้นแยกลูก สีแดง เม็ดสีนี่พิกเมนต์ เม็ดสีนี่เก็บเนียนกริบเลยพี่น้องเบิ่ง
แดง ไปหาพ่อแซวดีๆ ครับผม
นะครับ ตัวนี้เนื้อดีเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นงัวเฟรมออกกลางๆ จักหน่อย ลูกผสมบรามัน แดงบด ครบเครื่อง
ก็เริ่มจะสิติดสัดแล้วครับ
นี่ครับ มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
เอาหลายปานใดครับ เปิดไว้
33,000 บาทครับผม ต่อรองได้ครับผม
ส่วนสูงอยู่ราวๆ 140 เด้อครับพี่น้อง นะครับ 137 38 ขึ้น เอาผมบ่ 138 ขึ้น เอาตีสายตาครับพี่น้อง นี่ครับ เอา
บดแท้ตัวนี้ครับ
ราคาอีกรอบหนึ่งนะครับ เปิดไว้ที่
33,000 บาทครับผม
33,000 บาทนะครับ เอา
ตัวสุดท้ายครับ
สนใจก็ทักทายมาได้ ตัวต่อไปตัวไหนครับ
ตัวสุดท้ายนะครับ
ตัวสุดท้ายแม่ท้องเนาะ
บ่
แม่ไหนครับ
ตัวนี้แหละครับ สุดท้ายแล้ว
ตัวนี้สุดท้ายแล้ว
ครับผม แต่ว่าเปิดนะครับ
แม่นี่บ่เปิดบ่
บ่ครับ
เอาแม่นี่บ่ได้เปิด
มันยังบ่ได้สมบูรณ์ปานใด หางมัน
เอาสนใจครับไว้ อันน้อยๆ นี่นะครับ
น้อยๆ ก็บ่เปิด
อันนี้บ่ได้เปิดครับ เป็นฮินดูบราซิลเนาะห้อยวิ
ครับผม
เอาผมเห็นแล้วครับพี่น้อง กินหญ้าลำบากจักหน่อยนะครับ
โอ้ย
เอาไผมักฮินดูพี่น้อง อันนี้เรากักไว้เด้อพี่น้อง อันนี้ เอาบ่ยอมออกคือซื่อนะครับ เอาแกงกล่องมาให้เบิ่งจักหน่อย
เดี๋ยวเบิ่ง
สายใดครับนี่
โอ้ย บ่ได้พ่อมันอยู่เฮือนนะครับ
พี่น้อง
บ่ได้เบิ่งไป
แหม่เบิ่งหูพี่น้อง กินหญ้าก็ยากครับ เบิ่งหูเพิ่น หูว่ามัน โอ้ย โพดแล้ว เบิ่งเนี่ย พี่น้อง เบิ่งหูแหม โพดแล้ว นี่ครับ จักเดือนละห้อยวินี่
สิว่าเข้า 6-7 เดือนแล้วบ่ครับ
เอา ไผมักฮินดูบราซิลนะครับ ราคาเว้ากันหลังไมค์เด้อพี่น้อง มาชมตัวจริงคอกห้อยวิก่อนก็ได้
ผู้มักนำก็เอา บ่มักก็บ่ว่ากันละ สิเลี้ยงมันไว้ถ้าเบิ่งนี่ละ
งานประกวดล่าสุดนะครับ ฮินดูบราซิล ผมเห็นเพิ่นลงคลิปนะครับ ง่วยแม่นี่บ่แพ้เด้อพี่น้อง ตัวอยู่ในสนามแม่นี่บ่แพ้เด้อ เบิ่งหูเบิ่งเกี่ยวพี่น้อง หน้าตานะครับ
ว่าเพิ่นครบทุกอย่างแล้วก็สิเอามาเก็บไว้
นี่ครับ มาชมตัวจริง แต่ละตัวอยู่คอกห้อยวินะครับ บ้านใดก็ครับ
บ้านหนองอีกุ้ม
ครับ
ตำบลโคกสมบูรณ์ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับ เบอร์โทรนะครับผม
0838308046 ครับ
ครับผม
ไลน์กับ 0646592486 ครับ
ครับผม เฟซบุ๊กนะครับ
ก็วินัย มาละคบครับผม
เอาทุกช่องทางที่แจ้งไปเด้อครับพี่น้อง มักของดีของงามมาแต่ละ EP กับคอกห้อยวิ ของดีราคาประหยัด บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับ FC ลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานเฮา สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวว่าที่ก็ต้องจากลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับ เรื่องการขนส่งบ่ต้องกังวลเด้อพี่น้อง ครับผม คอกห้อยวิ เอาเหนือใต้ออกตกส่งได้เบิดครับพี่น้อง ส่งทั่วนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสานนี่ ส่งให้กันฮอดคอกฟรีแน่นอน หรือมักฮินดูบราซิลสาวน้อยครับพี่น้องเบิ่ง โอ้
โห บ่ย่านไผครับ
นี่ครับพี่น้อง
คัดมาแล้ว
<laughs> หรือมักใส่ใหญ่ๆ พี่น้อง แล้วต้นคลิปซื้อสองได้สามแม่ลูก แต่ละคู่หลากหลายครับที่คอกห้อยวิ มาหม่องนี้จบเลยพี่น้อง งบมีเท่าใดแจ้งห้อยวิเลยนะครับ อยู่ในงบประมาณพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณห้อยวิครับขอบคุณการติดตามจากลาครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ